แล้วก็ต้องสวัสดีคนดูที่อยากจะดูทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มาเล่น Five Nights td อีกเช่นเคย คือมันมีอัปเดตมาเนี่ยผมขอปิดเพลงก่อน ผมว่ามันเงียบๆไปต้องเปิดใหม่นะ คือมันมีอัปเดตมานานแล้ว แต่ผมเพิ่งจะฟาร์มได้นานแล้วเหมือนกันนะ ผมไปฟาร์มกล้องของ อิสมี มานานเลยวันนี้เรามารีวิวตัวนี้ครับ เป็นลุงป้อมนะครับ เป็นโคนอสเอนโดเฟดี้ผมเรียกลุงป้อมนะเป็นเป็นเรียกว่า epic ตัวสองที่ผมมีนะครับ คือราคาเนี่ยมันจะดีกว่า epic อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าแห่งสุสานในเก็บลอดฟ็อกซี่นะ ราคามันดีกว่าเก็บลอดฟ็อกซี่มี skill ที่ค่อนข้างดีนะลุงป้อมจะเป็น skill หยุดเวลานะครับ คือ skill หยุดเวลาสามสิบวิ มันหยุดเวลาสิบวินะครับ ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ผมลองใช้แล้วมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันบางสถานการณ์ก็ดีครับ อีกตัวหนึ่งที่มาใหม่จะเป็นตัว ผมไม่แน่ใจเรียกว่าตัวอะไรนะผมรู้ชื่ออยู่ครับ ก็จะเป็นตัวของทานิสอะไรนะทานิสฟัตแบนนะ พร้อมกับ skill ของ ไบออฟอะไรนะ ไบออฟแปดเจ็ดเลยครับ ผมจะมาเล่นเอเลสทุกคนดูกันนะ ว่าตัวใหม่ใช้งานดีๆแค่ไหนครับ คือลุงป้อมครับ กับตัวทานิสฟัตแบนนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยผมเคยเอาไนท์การ์ดอาร์ตันมา มันจะฆ่าตัวแรกไม่ได้นะ แต่ถ้าเอาตัวนี้มา มันจะฆ่าได้ มันมี skill ตัดเลือดนะครับ เป็นของ ตัวบันนี่โรคระบาด ผมไม่รู้ชื่อมัน เนี่ยผมขอปรับอันนี้ก่อน คือ skill นี้มันจะค่อนข้างดีให้มันตัดเลือดศัตรูนะห้ามฮิวเลือดนะครับ มันน้อยกว่าตัวบอนนี่นะ แต่มันก็ใช้งานได้พอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้นะ เกือบถึงหน้าประตูพอดี แล้วผมก็จะวางไอ้นาดไปก่อนนะ เพราะว่าผมใช้ไอ้นาดฟาร์มตังค์ต้นเกมตลอดนะ ผมคิดว่า จะค่ายไอ้นาดทิ้งก่อน ก็จะมาดูตัวนี้กันก่อนนะฮะสำหรับลุงป้อมนะฮะ คือ hitbox ของลุงป้อมมันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงครับขอลองดูนะมัน น่าจะใหญ่ที่สุดในเกมเลยนะฮะ เนี่ย โอ้โห ไม่รู้ว่าล็อกตา ไม่ใช่ล็อกตาเลย เนี่ย ของจังเกิลน็อตมันยังไม่ใหญ่เท่าขนาดนี้เลยฮะ จังเกิลน็อตวางไว้สองตัว ป้อมวางได้แค่ตัวเดียว เป็น epic ที่วางได้ตัวเดียว ตัวที่สองนะครับ อีกตัวหนึ่งคือโอแมนนะ ผมยังไม่มีนะ ลุงป้อมก็ damage ประมาณเก้า แต่ผมอันนี้เป็น buff เงานะ ทุกคนต้องเข้าใจก่อน ถ้าทุกคนได้ buff อะไรมันจะ damage ตามที่ buff ที่คนได้มานะ ผม damage อย่างเงี้ยแสนหกนะ ก็เพื่อเอฟเฟกต์ให้ทุกคนดูเวลาของมันมันจะมีเอฟเฟกต์เลย มันไม่ใช่ก็ปิดไปได้เลยนะ เนี่ย คือที่มันแบบมาอย่างเงี้ย ผมเคยไปดูมาแล้ว คือไอ้น่าจะเกิดจากความไม่ตั้งใจนะ เพราะมันจะตั้งใจทำมาอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เหมือนกับว่ามันเร็วเกินไปตาเรามองไม่ทันนะ เพราะผมแก้ให้เกมแล้ว แต่เขาน่าจะตั้งใจทำนะครับ หยุดเวลาของมัน คือมันหยุดเวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือ สมมติว่าเวฟสิบมา มันหยุดเวลาพอดี เวฟสิบก็หยุดทั้งหมดนะครับ ยกเว้นตัวที่ผ่านประตูกำลังยังไม่ได้เข้ามาแต่กำลังเข้ามา มันจะไม่โดนหยุดไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียเลย ผมวางเอฟเฟกต์ให้หมดนะครับ วางไอ้นาดไปด้วย ผมจะอัพทุกตัวให้เต็มก่อนนะครับ ผมก็ทำการอัพทุกตัวเต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ผมจะทำการปิดเสียงเพลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะทำการเปิดเสียงตอนตีแล้วมันมีเสียงผมยังไม่เคยฟังนะครับ เพราะว่าถ้าผมเอาอนิมดูดไปเสียงอนิมดูดมันจะกบ เนี่ยได้ยินเสียงนะเหมือนเสียงเครื่องจักรสักอย่างหนึ่งนะคนลองฟังเลย ตอนมันตีนะ จะไปฟังเสียงของอังเกิลน็อตกับเสียงของเก็บลอดนะมันดัง แต่นี่ก็เสียงก็ดังเหมือนกันนะครับ เนี่ยทุกคนลองฟังดู ทำไมผมเล่นมานานผมคิดว่า คือ damage ของลุงป้อมเนี่ยมันตีครั้งละแสนก็จริงแต่ว่า คือเลือดของตัวที่ อ่าเก็บรอดเสกลงมาเนี่ยมันเยอะกว่านะแม้มันจะเป็นอาชีพเวเสกมาหนึ่งตัวนะแต่ว่ามันมีสามตัว damage มันจะเยอะกว่านะ มันคุมทิศทางได้ ทุกคนคูดาวสามนะ พวกเก็บรอดเนี่ยมันจะเป็น อ่า สิบวินะมันจะเสกมาหนึ่งตัวแต่มันก็ตีได้นะตีครั้งละหมื่นนะพวกเก็บรอดนี่เป็น buff ของผม buff เงา พวกจังก็น็อตความจริง damage มันก็แรงนะครับ damage เอ็นนาดความจริงก็แรงนะเพราะว่าไอ้นาดมา stun มากกว่านะแต่ทุกคนลองฟังผมได้ยินเสียงอันนี้มา เสียงมันหยุดเวลานะไม่รู้ผมหูฟาดไปหรือเปล่านะทุกคนลองฟังดูตอนหยุดเวลานะ ลองฟังดูลองฟังดู เสียงเหมือนกับนาฬิกาไขลานนะมันกับ พวกนาฬิกาใน Skibidi Toilet Multiverse นะทุกคนลองฟังดูนะครับ ว่าเป็นครับรอตอนหยุดเวลาเลยครับ มันจะมีเสียงเหมือนอะไร ติ๊กติ๊กผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไม่หยุดเวลานะครับ มันหยุดแค่สิบวินะครับ มันหยุดทุกๆสามสิบวิ หยุดสิบวิ มันไม่เท่าเทียมกันเท่าไหร่เนี่ย ได้ยินไหมครับเสียงเหมือนนาฬิกาไขลานถึงเหมือนนาฬิกา ลองฟัง มันมาแค่ครั้งเดียวตอนหยุดเวลาครั้งแรก หมายถึงว่าหยุดเวลาเนี่ย มัน มาแค่รอบเดียวนะมันมาแค่รอบข้างหน้านะเหมือนตอน ที่เหลือมันจะไม่ดัง มันดังแค่ ผมไม่รู้จะพูดยังไง มันก็ดังแค่นั้นเลย แต่มันดังทุกครั้งที่หยุดเวลานะ แต่เป็นเอฟเฟกต์ที่ดียังไม่เคยฟังอันนี้ฟังครั้งแรกนะ มามาดูกันเราจะไปได้ไกลสุดกี่ wave นะ ก็ถ้าเป็นของแอสเซลบอนนี่มันจะไปไกลกว่านะ คือผมคิดว่าถ้าผมได้แอสเซลบอนนี่ก็โอแมนมาเนี่ยดีมากเลย แอสเซลบอนนี่เนี่ยเอามาแทนจังกน็อตนะครับแน่นอนนะ โอแมนเอามาแทนเอ็นนาได้เลยเนี่ย ถ้ามีเอเปกครบสี่ตัวนะบอกเลย ไปได้ไกลแน่นอนนะร้อยเจ็ดสิบก็ไม่ถึงนะครับเพราะนี่เป็นเป็นโหมด โหมด hell นะโหมดนรกนะครับไปไม่ถึงนะครับ โอเคครับมาดูกันเราจะไปได้ไกลสุดกี่ wave นะครับ โหมดเป็นเฟรดดี้มาแล้วครับตอนนี้มันเดินเร็วกว่าเอ็นนาดเลย ตอนแรกที่ผมเล่นมันมันจะเดินไม่ค่อยเร็วนะ ตอนนี้มันเดินเร็วแล้วครับมาถึงเขาแรกที่อัปเดตซีซั่นนี้มานะครับ แต่ว่าซีซั่นเนี่ยเขาเลื่อนไปวันที่ยี่สิบแปดนะครับธันวาผมไม่แน่ใจปกติเป็นวันที่เจ็ดนะ มันจะมีอัปเดตอะไรสักอย่างอะคริสต์มาสอาจจะมาพรุ่งนี้แล้วก็ได้นะทุกคน ทุกคนต้องรีบๆนะฟาร์มตัวนี้ เอาให้ชัวร์ๆก็ฟาร์มถึงคืนนี้เอาเอาให้ได้ไปเลยพรุ่งนี้ถ้ามันคริสต์มาสมาเนี่ยมันจะเอาออกเลยโอ้โห หยุดอยู่เลยอืม คือถ้ามันหยุดเวลาทันเนี่ยมันจะดีมากเลยถ้ามันหยุดเวลาไม่ได้ก็ทันเท่าไหร่ ไม่ได้จังหวะเนี่ยหยุดเวลาไม่ทันมันจะเป็นอย่างนี้ครับอืม มันได้เดินแบบมันเดินเร็วมากนะเลฟตี้นะ เลฟตี้เป็นตัว Nightmare ที่เราจะได้ให้เราเก็บตัว ซีซั่นนี้ครบนะผมเก็บครบแล้วนะ ผมมี คือความจริงถ้าเป็นล็อกตาฟ็อกซี่นี่มันเป็นชายนี่มันจะมาใช้โอ้โห อืม เราไม่น่าไปได้ร้อยเจ็ดสิบนะแต่เราไม่ได้ก็ไกลนะดูหยุดเวลาหยุดได้แค่ตัวเดียวนะโอ้มันเยี่ยมมาก หยุดสองตัวหยุดได้สองตัวอืมไม่ได้ไม่ทันนะ แพ้แล้วมาการสุดร้อยยี่สิบสี่ wave นะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะผมมีจะบอกแค่ ถ้าใคร ยังไม่ได้ไปฟาร์มตัว Apex ตัวใหม่ตัวนี้ฟรีนะเป็นกิจกรรมที่ดีมากตัวฟรีตัวให้แล้วเนี่ยมันหายากไปนิดหน่อยนะตัวนี้หาง่ายสุดแล้ว ในบรรดา Apex นะแค่เราเก็บรวบรวมนาฬิกาเพื่อนมาทั้งหมดเท่าไหร่นะ สามแสนห้าหมื่นเรือนนะเราจะให้ลุงป้อมไปครอบครองอย่าลืมไปเก็บสะสมนาฬิกาเพื่อนนะครับวันนี้พอแค่นี้นะครับไปแล้วครับผม